สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับในช่วงของเราก็จะมาพูดถึงนะครับ เวลาที่เราให้อาหารหนูขวัญแล้วก็หนูตะเภาที่เราเลี้ยงนะครับ ของเพื่อนๆอาจจะให้สามมื้อหรือสองมื้อนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่สำหรับของผมเนี่ย ผมจะให้แค่หนึ่งมื้อนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้จะมาพูดถึงเจ้าหนูนะครับ หนูตะเภาแล้วก็หนูขวัญที่เราเลี้ยงแล้วก็วิธีการให้อาหาร แล้วก็ผมใช้อาหารอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ซึ่ง ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ เป็นหนูตะเภาแล้วก็หนูขวัญนะ แต่ตัวนี้เป็นหนูตะเภานะ เพศผู้นะครับ กำลังน่ารักเลย อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์แบบเชื้อดีเลยตัวเนี้ย ตัวนี้ดีเลย แล้วก็ ผสมพันธุ์มาหลายหลายตัวละ แล้วก็ทำให้เรามีลูกมากมายนะครับ อันนี้เป็นพ่อที่ดีนะครับ ผมใช้พ่อตัวเดียวแล้วก็ผสมหลายๆแม่ครับ นะครับ แล้วก็ฉะนั้น ทำให้นะครับตัวเนี้ยเป็นตัวเด่นเลย ตัวเด่นเลยนะครับ อันนี้ซื้อมาต่างหากนะครับ เลี้ยงแต่เล็กๆนะครับ ตัวนิดเดียวครับ เราซื้อมาตัวนิดเดียวแล้วก็มาเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งตอนเนี้ย ตัวโตพร้อมผสมพันธุ์แล้ว นะครับ เลี้ยงมาหลายปีแล้วครับ ตอนนี้น่าจะ สองสาม ปีละ ทีนี้เรามาพูดถึงนะครับ ช่วงเวลาที่เราให้อาหารหนูขวัญและหนูตะเภานะครับ ช่วงเวลาที่ผมให้เนี่ย ผมให้เวลาเดียวนะครับ ก็คือหกโมงนะครับ หกโมง ช่วงหกโมง หรือช่วง ถ้าหกโมงเราไม่ว่าง เราก็ให้ช่วง หนึ่งทุ่มนะครับ ตอนเย็นก็ได้นะครับ หรือถ้าใครแบบตอนกลางคืน ตอนเย็นเนี่ยเราไม่ว่าง เราสามารถให้ตอนเช้าได้นะครับ นะ แต่เราจะต้องให้ยังไง ก็คือเราให้อัดอาหารไปเลยครับ อาหารที่เราต้องให้น้องอะครับ อัดไปเลยนะครับ เช่นเรามีอาหารอะไรบ้าง ผัก อ่า เราก็ให้ผักไปเลย นะครับ เราเลี้ยงกี่ตัวต้องดูก่อนนะครับ ว่าคุณผู้เลี้ยงนั้นเลี้ยงไว้กี่ตัว ถ้าเลี้ยงตัวเดียว เราก็ให้ผักไม่ต้องเยอะมากนะครับ แตงกวาสักครึ่งลูกนะครับ ให้เขาอยู่ได้ครึ่งวัน แตงกวาครึ่งลูก แล้วก็ถ้ามีน้ำนะครับ ถ้าน้องกินน้ำนะ ถ้าหนูขวัญของคุณกินน้ำก็ใส่น้ำไว้ให้นะครับ แต่ของผมมันไม่กินน้ำอะครับ คือใส่ไว้ให้ก็คือคว่ำใส่กระมังใส่กระอ่างไว้ก็คว่ำใส่ขวดไว้ให้ก็ไม่กินเลย เพราะฉะนั้นผมก็เลยให้เป็นแตงกวาแทนนะครับ อย่างตัวเนี้ยเราก็จะให้ตัวใหญ่เราก็จะให้ไว้หนึ่งลูกนะครับ ของผมให้หนึ่งลูกอยู่ได้ หนึ่งวันนะครับ ผมจะให้หกโมงเย็นนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้เลย ภายใน แล้วเจอกันอีกทีหกโมงเย็นของวันรุ่งขึ้นนะครับ ก็จะกลับมาให้ที่เดิม เพราะว่าเป็นการฝึกช่วงเวลาให้น้องนะครับ น้องจะได้จำ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาต่างๆ น้องก็จะไม่ยุ่งกับเรา เพราะเราให้ไว้หมดแล้วนะครับ เป็นการฝึกตั้งแต่เริ่มต้น เพราะว่าผมฝึกตั้งแต่เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะให้ตั้งแต่หกโมงเย็นปุ๊บ เช่นหกโมงเย็นของวันนี้นะครับ คุณก็เอาอาหารมาเลย อาหารผมจะให้เป็นอาหารกระต่ายนะครับสามกำมือก็คือเทใส่มือเนี่ย หนึ่งกรัมสองกรัมสามกรัม ใส่ไว้นะครับเพราะว่าเขาจะกินถ้าเขาไม่มีแตงกวาหรือไม่มีผักอะไรเนี่ยเขาจะกินอาหารนะครับเป็นหลักผมก็จะให้อาหารกระต่ายเป็นอาหารเม็ดไว้นะครับพอเราให้อาหารเม็ดเสร็จใช่ไหมครับเราก็อาจจะมีเช่น ผักบุ้งมีหญ้าขนหญ้าแพงโกล่านะครับที่เราซื้อมาเนี่ย อ่าเป็นวิตามินต่างๆอะไรบำรุงน้องอย่างเงี้ยเราก็ใส่ไว้เลยนะครับเราใส่ไว้ให้ช่วงเวลานั้นช่วงเวลาเดียวเลย อืมเพราะฉะนั้นเราใส่ไว้แล้วเช่น อาหารหญ้าแล้วก็แตงกวานะครับใส่ไว้พร้อมเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปล่อยให้น้องเขาอยู่ นะครับเขาก็จะไม่ยุ่งกับเรานะครับจะไม่มารบกวน แต่หลายๆคนอาจจะเลี้ยงเห็นว่าเอ๊ะน้องกินไปแล้วเนี่ย น้องกินไปแล้วกินกินไปแล้วเอ้ยน้องหมดแล้วก็เอามาเติมอีกผมจะไม่แนะนำนะ ผมไม่แนะนำนะเพราะว่าบางทีเขากินเยอะเกินนะครับมันจะอยู่กับเราไม่นาน คนคนอื่นผมว่ายังไงไม่รู้แต่ของผมเนี่ยเท่าที่ผมเลี้ยงมาเนี่ย กินเยอะเกินผมเคยให้สามเวลาเลยครับเช้าเที่ยงเย็นก็คือมันหมดแล้วอ่ะ ก็ผมก็เห็นแล้วในหมดแล้วก็คือมันจะเหลือแต่อาหารเม็ดใช่ไหมครับแต่เขาก็ยังกินอยู่แต่ว่าเขาก็ส่งเสียงร้องเรียกนะ ผมให้ไปแล้วปรากฏว่า ไม่นานก็ไม่ได้อยู่กับเรานานเลยครับตัวนั้นนะครับก็คือกินเยอะเกินแล้วก็เป็นโรคนะครับพอกินเยอะเกินมันนี่มีปัญหากับระบบย่อยของเขาก็คือเขาจะเป็นหนูที่กินตลอดเวลาครับเพื่อนๆกิน ทุกนาทีก็จะกินเดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็กินอย่างเงี้ยยิ่งเราใส่ให้เท่าไหร่เขาจะกินจนหมดใส่ให้เท่าไหร่กินจนหมดนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องให้เยอะนะครับเช่นแตงกวาอย่างเงี้ยก็หนึ่งลูกต่อวันไปเลยครับแต่อย่าให้เยอะถ้าเกิดให้เยอะมันจะมีทั้งฉี่ทั้งการอุจจาระอะไรต่างๆของน้องเนี่ยมันก็จะเลอะปนเปื้อนไปในอาหารอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นพอเขากินเข้าไปเยอะๆครับมันก็มีปัญหาทุกอย่างนะครับให้แต่พอดีนะครับเราต้องสังเกตนะครับว่าเราให้ไปแล้วน้องพอไหมถ้าน้องพอในหนึ่งวันเราก็จำกัดอาหารแค่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ยังเป็นการฝึกเขาด้วยนะครับช่วงเวลาที่ทุกหกโมงเขาจะร้องเรียกเรา อ่าอันนี้อันนี้อันนี้จริงๆครับผมฝึกแบบนี้แล้วก็ผมสังเกตตลอดช่วงเวลาหกโมงถ้าหกโมง ไปแล้วเนี่ยยังไม่ยอมให้อาหารเขาเนี่ยเขาจะร้องส่งเสียงร้องช่วยกันส่งเสียงร้องผมเลี้ยงไว้เยอะก็ประมาณยี่สิบกว่าตัวแหละร้องพร้อมกันแล้วคิดดูครับยี่สิบกว่าตัวร้องพร้อมกันมันเป็นเสียงอะไรที่แบบโหย เต็มเต็มเลยรำคาญมาก เพราะฉะนั้น คือหกโมงเย็นทุกวัน แรกๆมันจะฝึกยากครับเพราะว่าเขาเคยกินตลอดใช่ไหมครับพอเคยได้กินตลอดหมดก็ได้ก็มีคนเอามาให้เช่น ของหมด เดี๋ยวเราก็เอาแตงกวาไปให้เขาเงี้ยแตงกวาหมดแล้วก็เอาแตงกวาไปให้แตงกวาหมดแล้วก็เอาแตงกวาไปให้อย่างเงี้ยอาหารหมดหญ้าหมดเราก็เอาหญ้าไปให้อย่างเงี้ยครับ เขาเห็นว่าเขาได้กินตลอดเขาก็ไม่เกิดการแบบจำกัดเรื่องอาหารเขากิน มีเท่าไหร่เขากินกินไปหมดแล้วพวกนี้กินเยอะมากครับกินจนแบบ ให้เท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะฉะนั้น มันจะเกิดปัญหานะครับ หลายๆคนก็อาจจะอาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าที่ว่าเราเลี้ยงไปแล้วเดือนสองเดือนน้องเสียชีวิต ก็เป็นเพราะว่าเราเห็นว่าเขากินได้เยอะ เราเราก็เลยให้เขาเยอะแต่อยากแนะนำว่าอ่าเป็นไปได้ให้จำกัด เหลือหนึ่งมื้อก็ได้ครับ แต่ว่าเราให้ ให้เยอะไว้เลยทั้งวัน โดยสังเกตว่าอาหารที่เราให้ไว้เนี่ยหมดไหม บางทีเนี่ยไอ้ไอ้หนึ่งวันที่เราให้เราให้กินสามมื้ออาหารเราอาจจะไม่หมดก็ได้ครับ ก็คือน้องอาจจะกินอาจจะกินไม่หมดนะ คือเหลือแล้วพอเหลือปั๊บก็จะเป็นภาระแล้วก็จะเป็นปัญหาต่อผู้เลี้ยงด้วยนะครับส่งกลิ่นเหม็นส่งอะไรต่างๆอย่างเงี้ย นะครับ ก็อยากไม่อยากไม่อยากแนะนำเพื่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้น ลองเอาไปปรับใช้นะครับ เอาลองเอาวิธีผมไปปรับใช้ก็ได้ครับ นะครับ ผมจะให้อยู่ไม่กี่อย่างนะครับ บางสัปดาห์ก็จะเป็นหญ้านะครับ ให้หญ้าขนนะครับ หญ้าแพงโกล่าแห้งนะครับ บางทีหญ้าขนหาไม่ได้นะครับ แล้วก็ให้เป็นหญ้าแพงโกล่าเขาซื้อที่ร้านบอกเอาหญ้าแพงโกล่าเลย แพงโกล่าเราก็ซื้อมาถ้าเป็นหญ้าแห้งเราก็ใส่ไว้ให้เลยครับ นะครับ แล้วแถมแถมยังเป็นที่รองพื้นให้น้องนอนได้ด้วยนะครับ ถ้าเขากินไม่หมด พอหญ้าขนเสร็จปั๊บ อ่ะวันรุ่งขึ้นอาจจะเปลี่ยน เราไม่อยากจะให้แตงกวาแล้วลองให้เป็นผักบุ้งไหม ผักบุ้งก็เป็นผักบุ้งจีนนะครับ อย่าให้ผักบุ้งที่เป็นก้านสีแดงนะ มันจะมียางนะครับถ้าที่ผมอ่านเขาบอกว่าไม่นิยมให้นะครับ เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยง ก็เป็นผักบุ้งจีน นะครับ เราก็จะตัดแต่ยอดหรือว่าจะเอาก้านแต่ว่าก้านน่ะที่เป็นป้องๆอ่ะน้องชอบมากนะครับ ผมจะให้ไปเลยนะครับ วันถัดมาอาจจะเป็น ผักชนิดอื่น แตงโมก็กินนะครับ ผลไม้กินแต่อย่าให้เยอะนะครับ แตงโมฝรั่งกินหมด อย่าว่าอย่าให้เยอะ ข้าวเปล่าก็กิน อ่าฝึกได้ครับ ข้าวเปล่าที่เรากินเนี่ย ข้าวหุงเนี่ยที่เราหุงไว้ใช่ไหมครับ เรากินไม่หมดหรืออะไรอย่างเงี้ย เราเหลือเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ต้องให้เยอะ นะครับ ให้นิดเดียวนะครับ อาจจะเป็นก้อนเล็กๆ ถ้าเขากินเขาก็จะกินจนหมด อ่า แค่นั้นเองครับ เราสลับสลับไป หรือถ้าเราไม่มีแบบ งบในการเลี้ยงแบบเยอะอะไรขนาดนั้น เราก็ให้หญ้าอย่างเดียวก็ได้ครับ อ่า ให้หญ้าอย่างเดียว แล้วก็อาจจะมีอาหารกระต่ายแซมๆบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ สักหนึ่งกำมือ แล้วก็มีน้ำไปให้เขา ถ้าเขากินนะ แต่ถ้าเขาไม่กินเพื่อนๆก็ปรับเป็นแตงกวาแทนก็ได้ครับ ใส่ไว้ให้ เพราะว่าผมก็เลี้ยงแตงกวามาโดยตลอดนะครับ แต่ก็ยังไม่มีปัญหานะครับ เพราะเราให้หนึ่งลูก แล้วก็การเสียชีวิตนั้นก็ไม่ได้เสียชีวิต เลยนะครับ ทุกตัวผ่านช่วงเวลาสามปีอัพหมด นะครับหนึ่งปีอัพหมดเลยครับสองปีอัพ ตัวไหนที่เลี้ยงมาหลังๆก็รอดครับ แล้วก็ใหญ่โตไวด้วยครับนะครับ บางทีเขาบอกว่าอย่าให้แตงกวาเยอะก็มีผลต่อน้อง แต่ว่าการให้แตงกวาอย่างเดียวมันมีผลอยู่แล้วบางทีมันวิตามินซีอะไรต่างๆมันไม่ครบใช่ไหมครับเราอาจจะขาดวิตามินตัวนั้นตัวนี้เราก็ลองให้เสริมๆเอานะครับอืมเพราะฉะนั้นบางทีให้น้ำเนี่ยเขาไม่กินเราก็ลองปรับเปลี่ยนครับเพื่อนทุกคนเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนวิธีการเลี้ยงแล้วก็นะครับอย่าลืม ไม่ต้องให้เยอะครับ เพราะว่าบางทีการกินเยอะนะครับ มันจะอาจส่งผลต่อระบบอาหารของน้องนะครับ เราก็ให้มื้อเดียวก็ได้ครับ เห็นไหมครับ นี่มื้อเดียวนะครับ ยังโตขนาดนี้เลย นี่ถ้าให้กินแบบ เยอะๆผมว่าโอ้โห <laughs> บึบอ้วนแบบใหญ่มาก แต่เราไม่อยากให้มันอ้วนมาก เพราะว่าอ้วนมากเนี่ย มันก็ มันมีแต่เนื้อแบบเต็มแล้วเขาอ้วนเขาก็เดินลำบากอะไรลำบากนี้ครับ ต้องดูแล เพราะฉะนั้น วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ สำหรับใครที่อยากลองเลี้ยงแล้วก็เริ่มเลี้ยงนะครับ แล้วเปิดไปเจอคลิปนี้พอดีนะครับ หนึ่งเลย อาหารกระต่าย หรืออาหารของเขาแกตบี้ใช้ได้ สอง ถ้ามีน้ำใส่น้ำไว้ให้ สาม ถ้าไม่มีน้ำให้แตงกวาวันละลูกครับ สี่ นะครับ ถ้ามีอาหารเสริมอะไรต่างๆหญ้าต่างๆที่เรามีเราหาได้นะครับ ใส่ไว้ นะครับ จะทำแบบผมก็ได้ครับ ทุกหกโมงเย็นของทุกวันใส่ไว้ แล้ว รับรองว่าอ้วน นะครับ อ้วนแน่นอน อ้วนแบบไม่ต้องอ้วนมาก เพราะว่าเราต้องการให้เขาสุขภาพดี แล้วก็ปล่อยวิ่งเล่นวันละนิดนะครับ อืม เรามีเวลาดูอุ้มไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เขาไม่ค่อยชอบแบบไปข้างนอก ไม่ค่อยชอบวิ่งนะ อย่างเจ้าตัวเนี้ย เนี่ยที่ผมเลี้ยง เมื่อวานผมเอาไปปล่อยข้างนอกครับ ไม่วิ่งครับ ยืนนิ่ง ยืนแบบตกใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ว่าไม่เคยอะไรเงี้ย นะครับ ก็ลองลองดูนะครับ มีวิธีการเลี้ยงนะครับ ผมมาอธิบายเบื้องต้นสำหรับคนที่อยากลองเลี้ยงหรือว่าเลี้ยงแล้วนะครับ อืม มันเจอปัญหาอะไรต่างๆนะครับ ก็ ลองสอบถามเขามา ถ้าผมสามารถ ตอบได้นะครับ หรือว่าผมหาข้อมูลได้ ผมก็จะมาตอบให้กับทุกๆคนนะครับ สำหรับผู้เลี้ยงมือใหม่นะ แต่ถ้าเกิดเราอยากเลี้ยงแบบ อ่า แบบ ยังไงอะ อยาก อยากรู้ข้อมูลแบบลึกๆอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ได้ศึกษาแบบลึกมากนะ ผมรู้แค่เบื้องต้นว่าเราต้องเลี้ยงแบบไหน เลี้ยงยังไงนะครับ แล้วผมก็ลองเลี้ยงปรากฏว่าก็ มันลดด้วย ลดต้นทุนเราด้วยนะครับ อืม ลดต้นทุนเราจะไปได้เยอะนะครับ จริงๆมันเลี้ยงง่ายนะครับ ไม่ได้เลี้ยงยาก แต่ถ้าเราเลี้ยงแบบอยากให้แบบดีหน่อย ก็ เป็นอาหารดีๆ อ่า อุปกรณ์การเลี้ยงดีๆนะครับ อยู่ในห้องดีๆ ก็จะอยู่กับเรานานเหมือนกัน แต่เขามีช่วงระยะเวลามีอายุของเขา เมื่อถึงเวลาเขาก็ต้อง แก่ต้องป่วยเป็นเรื่องปกตินะครับ อืม วันนี้มาแนะนำเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกๆคนมาก อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็ถ้ามีอะไรผมก็จะเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถาม แล้วก็มาแนะนำ นะครับ ในทุกๆคลิป ที่ผม จะทำมาให้กับทุกๆคนนะครับ เกี่ยวกับหนูขวัญหนูตะเภานะครับ ผมไม่ใช่กูรู ผมไม่ใช่ผู้รู้ แต่ผมเป็นผู้เลี้ยงนะครับ แล้วก็เจอปัญหาจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ มาแนะนำเท่านี้ครับ บอกลาทุกๆคนครับผม สวัสดีครับ